ไปข้างบนนะฮะ ข้างบนเขาบอกว่าเป็นโอตารุ เทนกุยามะ จินจะ เออจะเป็นศาลเจ้าของเทพเจ้าเทงูฮะที่เป็นแบบศาลเจ้าเล็กๆ สบายๆ โดยที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความขลังอยู่ในตัวเนี่ย ซึ่งใครที่ดูการ์ตูนญี่ปุ่นก็จะรู้ว่าเทพเทงูเนี่ย มีความสำคัญแล้วก็ มีหน้าตาเป็นอย่างไร มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างไร นี่นะฮะ ศาลเจ้าของท่าน เอาละคุณผู้ชมไหนๆขึ้นมาแล้วเราก็มาไหว้ขอพรกันหน่อย ซึ่งคนญี่ปุ่นนะเขาจะบอกว่า จะใช้เหรียญห้า เพราะว่าเหรียญห้าเนี่ยมันจะมีความหมายเกี่ยวกับความสุขเหรียญห้าเหรียญห้าสิบเหรียญที่มีรูตรงกลางเนี่ยเขาจะใช้กัน แล้ววิธีของเขาซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันจะแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่แล้วก็ทั้งการเวลาแล้วก็คำพูดปากต่อปากทำให้ประเพณีในการไหว้ในการขอพรแตกต่างกันไป หลายๆคนจะบอกว่าการที่ สักการะเทพเจ้าหรือว่าการขอพรเนี่ยเขาบอกว่าจะมีทั้งการคำนับก่อนโยนเหรียญก่อน ในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเพราะว่าเนื่องด้วยเวลาความเชื่อแล้วก็สถานที่ก็เหมือนบ้านเราอะครับ ที่แต่ละสถานที่อย่างเช่นภาคเหนือก็เชื่อแบบนึงภาคกลางเชื่อแบบนึงอันนี้ผมก็จะทำแบบในที่ที่คนฮอกไกโดทำก็คือ คำนับก่อนแล้วค่อยโยนเหรียญแล้วตบมือสองครั้งแล้วคำนับอีกที อ่ะเริ่มนะครับ อ่ะนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังวิวข้างหลังบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่ สวยเป็นอันดับสองในฮอกไกโดแล้วก็ เป็นอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นซึ่งอันดับหนึ่งคือทางฮาโกดาเตะ มีโอกาสคราวหน้าเราจะพาไปดูครับไปงั้น เอาละครับก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้เออยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องพูดนั่นก็คือการเดินเข้าโทริอิหรือ อ่า เขตที่เขาบอกเป็นเขตของศาลเจ้าที่เป็นประตูเนี่ย เพราะว่าประตูเขาจะมีสองฝั่งคือเสาซ้ายกับเสาขวาแล้วก็ตรงกลางเขาบอกว่าคนธรรมดาจะไม่เดินตรงกลางเพราะตรงกลางอ่ะเป็นพื้นที่ของวิญญาณเพราะฉะนั้นคนที่จะเดินคือเดินซ้ายหรือขวาเท่านั้นนะครับ ใครมาญี่ปุ่นระวังให้ดีด้วย ก็คือหลังจากเดินออกมาแล้ว ข้างหลังที่เราเห็นตั้งแต่แรก ที่เราเห็นตั้งแต่แรกข้างหลังนู่นคือ อ่าวของโอตารุ เดี๋ยวไปดูกันภาพบรรยากาศสวยงามขนาดไหนที่ผมบอกว่า ขึ้นมาวันนี้ ขึ้นได้แค่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เพราะอะไรนะเหรอหนึ่งความหนาวสองสภาพอากาศและอีกหลายๆอย่างครับ ข้างหลังที่เห็นนี่เขาบอกเลยว่า เป็น ต้นซากุระ ปกติ แปลกใช่ไหมล่ะเพราะว่าซากุระปกติจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ข้างล่างหาซากุระที่อยู่บนยอดเขาอย่างเงี้ยลำบากเขาก็เลยมีเขียนไว้ว่าเป็น เทนกูซากุระก็คือต้นซากุระของท่านเทนงูนั่นเอง ข้างหลังเนี่ยลองคิดสภาพสิคุณผู้ชมตอน ฤดูใบไม้ผลิทั้งเขาเป็นสีเขียวหมด แต่มีจุดนี้เท่านั้น จุดนี้เท่านั้นจุดเดียวในภูเขาที่เป็นสีชมพู มันจะสวยขนาดไหน
喧嘩したままで迎える週末の手持ち無沙汰感。持て余してるエネルギーで言い訳するよ。聞いて明日があるかないかなんてわからない。
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปอาโอโนโดคุสึหรือถ้ำมรกตของคนญี่ปุ่นนะฮะ บอกเลยว่าคนที่นี่เขาบอกมาว่า ปกติอะนักท่องเที่ยวไปที่นี่น้อยมาก เราอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยคนแรกๆเลยก็ว่าได้ที่ไปดูกัน เขาบอกว่าที่เนี่ยสวยข้างในเป็นสีน้ำเงินแต่บ้านเราเป็นถ้ำมรกตไงสีเขียวแต่ตอนนี้จัดการก่อนก็คือว่าที่เห็นอยู่นี่ก็คือข้าวเทงูเป็นเซตสำหรับเด็ก แต่บังเอิญบังเอิญขอสั่งเขาได้เขาก็เลยเอามาให้กิน ข้าวก็เป็นข้าวผัดเหมือนข้าวผัดอเมริกันบ้านเราไส้กรอกกุ้งทอดผักสดๆทำสลัดไปรีบกินกันก่อนฮะแล้วเดี๋ยวจะได้ไปที่ ถ้ำมรกตของคนญี่ปุ่นกันว่าจะสวยเหมือนของบ้านเราไหม
夢を壊してその先へ求めた何かを手にする頃、君こそがスーパードリーマー。
คุณผู้ชมหลังจากเมื่อกี้ที่เราอยู่บนภูเขาเทงกูโนยามะนะครับแล้วผมก็บอกว่าเราจะมา มาดูทะเลกันแต่ผมได้รับข่าวสารพิเศษมาว่ามันจะมีที่อยู่ที่หนึ่งล่องเรือแล้วก็ไป ในถ้ำมรกตที่ผมบอกกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าถ้ำมรกตอ่ะมันจะเป็นยังไงจะสวยเหมือนเมืองไทยไหมจะอะไรไหมซึ่งทางที่จะมาง่ายๆเลยนั่นก็คือว่าเราเดินมาจากสถานีโอตารุเดินตรงมาอย่างเดียวนะฮะข้ามคลองโอตารุพอข้ามคลองโอตารุมาเสร็จปุ๊บ มาเจอแยก พอเจอแยกเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเดินไปอีกหน่อยเดี๋ยวเจอท่าเรือ ไปตามกันไปครับ
夢は夢のままでいられないと夢は希望に形を変えてゆく。
เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่หน้าโฮโกซังเกียวนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือว่าหน้าหน้าทางเข้าจะมีป้ายธงญี่ปุ่น สีฟ้าๆเต็มไปหมดเลย ก็คือมาถึงแล้ว คอร์สที่นี่เขาจะมีของผู้ใหญ่ ห้าพัน ของเด็ก สามพัน เยน ในเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ออกวันละสามเวลาคือ เก้าโมง สิบโมง แล้วก็ตอนเย็นครับ บ่ายสาม ก็คือใครที่มาก็สามารถขึ้นไปได้อ่ะก็ถึงเวลาที่ผมนัดกับเขาไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศบนเรือกันนะฮะ รับรองมีเรื่องดีๆ เจ๋งๆ อยู่บนเรือแน่นอนครับ
を救い返すんだ。行こう奇跡の鐘が鳴り響き、求めた何かを手にする頃、君こそがスーパードリーマー。広げた両手に受け止められない。
เอาละฮะคุณผู้ชมครับมองไปข้างหลังเลย อ่านะ ก็คือตอนนี้เรากำลังออกไปสู่อ่าวของโอตารุแล้ว ภาพ บอกเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมมามากๆเลย สวยสวยสวย
に光をあげたい思いに理由などない。
นอกจากโอทารุแห่งนี้นะคะ จะมีศาลเจ้าเทนงูที่จะมาขอพรต่างๆได้แล้ว โอทารุเองยังมีสถานที่อีกที่หนึ่งที่แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองก็ยังไม่รู้ว่ายังคงมีอยู่ นั่นก็คือริวกุกะคุของสวนสนุกโอตาโมย โดยสวนสนุกแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนหน้าผา แต่น่าเสียดายนะคะที่ริวกุกะคุนั้นโดนไฟไหม้ไปในปี หนึ่งเก้าห้าสอง เลยทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่ประตูทางเข้าเท่านั้นเองค่ะ และยิ่งหากว่าใครเป็นแฟนของสตูดิโอจิบลิแล้วแล้วก็ได้เห็นปุ๊บนะคะ ต้องร้องอ๋อปั๊บแน่ๆล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าที่ริวกุกะคุแห่งนี้นะคะ เป็นต้นแบบของวังในเรื่อง Spirit Away นั่นเองค่ะ
足を救い返すんだ。行こう奇跡の鐘が鳴り。
ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คืออาโอโนะโดคุสึซึ่งเป็นถ้ำที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะหน้าผาจนทะลุเข้าหากัน สร้างสรรค์ให้องศาของแสงแดดมากระทบกับน้ำทะเล จนกลายเป็นน้ำทะเลสีฟ้าสดใส หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าทะเลมรกตนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีโอกาสได้มาลองแล้วก็เชิญเลยค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากจริงๆเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ติดตามอ่านกันต่อได้นะคะ ใน ta dai ma แฟนเพจค่ะ